สถานการณ์ของเจ๊ดาราเรียนหรือว่าเจ๊ดาวนะครับเป็นหญิงชาวกัมพูชาที่มาได้สามีเป็นคนไทยนะครับแล้วเธอก็ออกมาแฉกำนันลีแฉเจ๊รัฐแล้วก็แฉเรื่องของการฮุบแผ่นดินไทยนะครับทีนี้วันนี้มันมีข่าวออกมาว่าเจ๊แกหายหน้าหายตาไปชอบกลนะครับก็เลยสงสัยว่าโดนเก็บหรือว่าโดนอุ้มไปแล้วหรือไม่เพราะที่ผ่านมาทุกคน
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
คือกล้าพูดมากถึงขนาดไปแจ้งความดำเนินคดีกับทั้งกำนันลีแล้วก็เจ๊รัฐอดีตเมียนะครับแต่ในขณะเดียวกัน คือเมื่อวานเนี่ยเราก็เอ๊ะใจอยู่แล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไมเวลาเจ๊ดาราเนี่ยพูดถึงพื้นที่ดินที่โนนหมากมุ่นที่หนองจานหนองย่าแก้วดูเธอมีความรู้
ค่ะ
ดูเหมือนจะเป็นนักลงทุนท่านหนึ่งเลยซะด้วยซ้ำไปไม่เหมือนชาวบ้านชาวกัมพูชาธรรมดาธรรมดาทั่วไปตั้งแต่คำพูดการแต่งตัวการออกเสียงการวางท่าทางต่างๆนะครับเราไปได้รับข้อมูลนะครับว่าจริงๆเจ๊ดาราหรือว่าเจ๊ดาวเนี่ยนะครับเธอมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับออกยาสัมพันธ์นฤทธิ์
อืมใช่
ซึ่งก็เป็นเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์ชาวกัมพูชาที่ถูกระบุว่ากว้านซื้อที่ดินบริเวณหลักเขตแดนที่ 43 ทั้งฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชาด้วยนี่เป็นข้อมูลใหม่นะครับเพราะนั้นตัวของเจ๊ดาราหรือว่าเจ๊ดาวเนี่ยอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันก่อนจะไปดูว่าเธอโดนอุ้มไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับเราไปติดตามภารกิจของคุณวีระสมความคิดกันก่อนสักประมาณช่วงเที่ยงครับเดินทางลงพื้นที่หลักเขตแดนที่ 43 อำเภอโนนหมากมุ่นนี่แหละครับหลังเคยได้รับการร้องเรียนจากนางสาวดาราเรียนนี่แหละว่ามันมีประเด็นข้อพิพาทเกิดขึ้น โดยข้อมูลที่เจ๊ดารานำมาเปิดเผยเนี่ยเธอบอกว่าเห็นไหมฮะเธอไม่ธรรมดานะครับเธอนี่แหละหอบเงินกว่า6ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ200ล้านบาทมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเพื่อใช้เป็นค่าเยียวยาชาวบ้านเจ้าของที่ดินรวมไปถึงเงินอีกกว่า10ล้านบาทที่ถูกอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการเพื่อผลักดันให้เปิดจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนแต่จนถึงปัจจุบันกลับยังไม่สามารถเปิดด่านได้อีกทั้งยังมีชาวบ้านอีก4คนที่ไม่ได้รับการชดเชยนะครับคุณวีระก็เลยเปิดเผยต่อสื่อเลยครับว่าเจ๊ดาราเนี่ยแกมีหลักฐานการจ่ายเงินทั้งหมดทั้งเอกสารและก็ภาพถ่ายกองเงินที่เอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่ไทยและยืนยันว่าต่อให้เจ๊ดาราจะหายตัวไปหรือว่าถูกฝ่ายใดอุ้มไปก็แล้วแต่แต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดความจริงที่จะถูกเปิดเผยออกมาได้สรุปแล้วเจ๊ดาราเนี่ยแกเป็นยังไงกันแน่ครับคุณผู้ชมครับลองพิจารณาดูคุณวีระบอกนะครับว่าคนที่รับเงินจากเจ๊ดาราปัจจุบันก็ยังเป็นบิ๊กอยู่ในกระทรวงมหาดไทยเรื่องนี้ต้องถูกตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาใครเกี่ยวข้องต้องออกมาชี้แจงต่อหน้าสื่อพร้อมนำหลักฐานเข้ามาหักล้างนะครับ ทั้งนี้การไม่ปรากฏตัวของเจ๊ดาราตามเวลานัดหมายก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยว่าอาจจะถูกกองกำลังเนี่ยเรียกตัวไปหรืออาจจะหนีกลับไปยังกัมพูชาแล้วก็เป็นไปได้ แต่หลักฐานที่ทิ้งไว้กำลังถูกตรวจสอบและจะถูกนำเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบต่อไปครับ
มีคำถามไหมครับ
เจ้าหน้าที่รัฐไทยที่รับเงินไปเนี่ยมีระดับไหนบ้างครับอาจารย์
ตอนนี้ก็เป็นบิ๊กอยู่ในกระทรวงมหาดไทย
อืม
เป็นบิ๊กเลย
ครับ
นะครับ ใหญ่กว่าผู้ว่า
อืมเขามีความสำคัญยังไงกับพื้นที่ครับ
ตอนนั้นเขาเป็นผู้ว่า
ผู้ว่าที่นี่
เขาเป็นอดีตผู้ว่าที่นี่
อดีตผู้ว่าที่นี่
แล้วนอกจากมีส่วนข้าราชการ
แล้วก็มีระดับนายอำเภอ
ครับ
ครับ
เมื่อปี61นะ
ครับ
ซึ่งคุณดาวระบุ ผมมีหมดผมมีรายชื่อผมมีทุกอย่างหมดเมื่อวานนี้ตอนที่คุณดาวให้ข้อมูลผมเนี่ยผมก็ได้บันทึกวิดีโอไว้หมด แต่ก็ถือว่าในเมื่อเรื่องมันมาถึงผมแล้วผมก็ ตรวจสอบตรงไปตรงมานะ ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย ใครที่กินปูนร้อนท้อง นะครับ คิดว่าเป็นตัวเองก็ออกมาเลย นะครับเอาหลักฐานมาหักล้างผมของคุณดาวที่ให้กับผมนะครับ ข้าราชการที่กินปูนร้อนท้องนะ ที่พอเห็นข่าวนี้ออกไปเนี่ยกินปูนร้อนท้องติดต่อมาเลยครับ
ข้อสังเกตสำคัญก็คือที่ดินในพื้นที่ยังมีสถานะเป็นเพียงเอกสารสครไม่ใช่โฉนดกรรมสิทธิ์นะครับอีกทั้งติดแนวชายแดนแต่กลับถูกซื้อขายในราคาไร่ละกว่า1ล้านบาทซึ่งผู้รับเงินบางส่วนยืนยันว่าได้รับเงินจริงแต่หลายรายกลับถูกเบี้ยวเงินทำให้เกิดข้อพิรุธว่าเกิดการชักดาบระหว่างขบวนการหรือไม่นะครับเพราะว่าสิ่งที่เจ๊ดาราเรียกร้องก็คือให้เจ้าหน้าที่รัฐที่รับเงินสดถึง200ล้านเงินเยียวยาชาวบ้านและก็เงินใต้โต๊ะเพื่อวิ่งเต้นคืนกลับมาทั้งหมดเพราะโครงการเปิดจุดผ่อนปรนชายแดนไม่สามารถเดินหน้าได้และเธอก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องยังอยู่ในราชการจึงสามารถตรวจสอบและดำเนินคดีได้เนื่องจากอายุความยังเหลืออีกมากนะครับ
คุณวีระบอกด้วยนะคะว่าในฐานะที่เขาเป็นผู้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยกรณีนี้จะต้องมีการตรวจสอบอย่างโปร่งใสแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะข้อมูลและก็หลักฐานการมอบเงินมีชัดเจนหากเจ้าหน้าที่รัฐคนใดเห็นว่าเป็นการใส่ร้ายก็ควรนำหลักฐานออกมาชี้แจงต่อสาธารณะค่ะ
ที่ดินแบบนี้คุณดูสิมันขายได้ไร่ละล้านได้ยังไงแล้วก็จ่ายจริงด้วยนะมันมีแค่สค1มันยังไม่มีโฉนดเลย แล้วกลุ่มทุนเขมรเนี่ยกล้าจ่ายด้วยนะไร่ละล้านเพราะคนที่ได้รับยืนยันกับผมเองว่าได้รับจริง
อืม
บางคนนะที่ได้รับเงินไปแล้วแต่ส่วนใหญ่ ถูกชักดาบมันจึงทำให้การตกลงตรงนี้ที่จะเปิดเป็นด่านถาวรทำไม่ได้คุณดาวถึงมาร้องเรียนกับผมแต่โครงการทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็ต้องคืนเงินแกมันเอาผิดได้อะก็เขายังรับราชการอยู่กฎหมายปปช.ออกจากราชการเกษียณไป5 ปียังทำได้เลย
ครับ
ครับ
นะแล้วนี่มันยังอยู่ในอายุความมันมี15 ปี
ครับ
ตอนนี้เรื่องมันเกิดปี61มันเพิ่งเกิดมา7 ปี
ครับ
อืม
นะอายุความเหลือเฟือครับ
คุณวีระบอกนะคะว่าพื้นที่ดินบริเวณหลักเขตแดนที่ 43 เนี่ยลักษณะคือคาบเกี่ยวทั้งฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชา แต่โครงการลงทุนใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นเป็นของชาวกัมพูชาโดยตรง สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าขบวนการขายชาติขายแผ่นดินค่ะ คุณวีระบอกนะคะว่าเมื่อวานนี้เจ๊ดารายอมรับว่ามีการกว้านซื้อที่ดินรอบพื้นที่ทั้งหมดแล้ว ตั้งข้อสังเกตว่าหากเธอสามารถซื้อที่ดินได้จริง ก็ย่อมมีนอมินีฝั่งไทยคอยเอื้อจึงต้องไปตรวจสอบนะคะว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอย่างกำนันผู้ใหญ่บ้านและอบต.ในพื้นที่มีส่วนรู้เห็นหรือไม่ สำหรับข้ออ้างที่เจดาราระบุนะคะว่าโครงการเนี่ยเป็นเพียงตลาดชายแดนไม่ว่าจะเป็นตลาดสดผลไม้หรือว่าปลาคุณวีระมองว่ามันเป็นเพียงข้ออ้างเบื้องต้นเนี่ยเปรียบเสมือนลำไม้ไผ่ที่ถูกเหลาลงไปเป็นบ้องกัญชาเพราะในความเป็นจริงมีการเตรียมความพร้อมด้านถนนไฟฟ้าแล้วก็สาธารณูปโภคไว้ครบถ้วนแล้วนะคะเป็นไปไม่ได้หากเจ้าหน้าที่รัฐไทยไม่เอื้อประโยชน์เปรียบเทียบก็คล้ายกับโครงการทมกาซิตี้ในจังหวัดตราดที่ใช้งบกว่า 50 ล้านบาทรองรับนักลงทุนค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับคือยิ่งฟังเนี่ยเราก็จะยิ่งเห็น ว่าเจ๊ดาราเนี่ยแกไม่ธรรมดาละนะเหมือนเป็นนายหน้าเหมือนเป็นนักลงทุนที่จะเข้ามาฮุบแผ่นดินไทยด้วยหรือเปล่านี่ก็เป็นตั้งคำถามได้นะครับเพราะจะเอาเงินของคนกัมพูชาหรือมีนายทุนจีนจะมาซื้อแผ่นดินไทยเอ๊ะมันได้หรือครับชาวต่างชาติเนี่ยมันถือแผ่นดินไทยไม่ได้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม
ใช่
นอกจากนั้นคุณวีระก็เลยออกตัวแบบนี้เลยว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อทุกอย่างนะที่เจ๊ดาราได้พูดแต่สงสัยว่าทำไมโครงการนี้เม็ดเงินลงทุนมันถึงสูงเป็นหมื่นๆล้านโดยมีนายทุนชาวกัมพูชาที่อพยพไปอยู่ฝรั่งเศสเป็นผู้ออกทุนให้ชื่อว่าออกยาสัมพันนฤทธิ์และก็มีเอกสารลายเซ็นที่เชื่อว่ารัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซนรับรู้ครับเพราะมันเป็นโครงการขนาดใหญ่สำหรับข้ออ้างของฮุนเซนที่บอกว่าอนุญาตให้คนไทยทำนาในพื้นที่นั้นคุณวีระบอกว่าเป็นเพียงการยื้อเวลาเพราะพื้นที่หลักเขตแดน 43 ทั้งหมดอยู่ในเขตไทยอีกทั้งหลักเขตดังกล่าวอยู่ห่างจากถนนสีเพนแค่ 200 เมตรแตกต่างจากหลักเขตอื่นที่ปกติจะอยู่ห่างออกไปประมาณ 1 กิโลทำให้เชื่อว่ามีการนำแผนที่มาตีความผิดโดยมาใช้อัตราส่วน1 ต่อ 200,000 เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายกัมพูชานั่นแหละครับ
หลักฐานชัดๆเลยเนี่ยถนนเนี่ยเห็นไหมกว้างขวางเนี่ย55 ล้านบาท ถามว่าเจ้าหน้าที่รัฐไทยถ้าไม่เอื้อไม่รู้ ไม่เป็นใจ เอามาได้ไหมไฟฟ้าแรงสูงเห็นไหม ด่านนี้ใครดูแลตชด.ใช่ไหม ถามว่าตชด.จะไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม คือผมไม่ใช่ว่ารับเรื่องร้องเรียนจากคุณดาวแล้วผมก็ เชื่อไม่ผมไม่เชื่อเห็นไหมผมไม่เชื่อทั้งหมดว่าโครงการเนี่ย มันคืออะไร แล้วผมสงสัยว่าไอ้โครงการเนี่ยเจ้านายทุนเนี่ยทำไมมันมีเงินมหาศาลเป็นหมื่นล้าน คุณดาวบอกว่าเป็นนายทุนจากฝรั่งเศสเป็นคนเขมรที่อพยพไปอยู่ที่ฝรั่งเศส แล้วเป็นคนออกทุน ให้กับออกยาสัมพันธฤทธิ์แล้วก็โครงการเนี่ยมีลายเส้นเรียบร้อยผมเห็นลายเส้นเรียบร้อยเลย ลายเส้นเนี่ยเป็นลายเส้นที่ได้จากรัฐบาลกัมพูชารัฐบาลเขมร ครับ คุณเซนต้องรู้เรื่องเนี่ยมันเป็นโครงการใหญ่
นี่ครับล่าสุดคุณผู้ชมครับหลังจากตามหาว่าเจ๊แกโดนอุ้มไปแล้วหรือไม่นะครับ 17:50 นาทีเธอติดต่อกลับมายังนักข่าวนะครับพร้อมกับบอกว่า เธอพร้อมกับอาจารย์วีระจะลงพื้นที่พร้อมกับชาวบ้านหลักเขต 43 ในวันพรุ่งนี้ครับโดยยืนยันว่าไม่ได้ถูกอุ้มตัวเข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วง โดยเฉพาะอาจารย์วีระเพราะผู้มีอิทธิพลเคยได้รับเงินจากเธอไปแล้วหลายครั้งหลายสิบล้านรวมๆมากกว่า200ล้านบาทที่ผ่านมาไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้มาก่อนปิดปากเงียบเชียบนะรูดซิปปากเลยนะครับแล้วก็เก็บความช้ำอยู่ในใจมากว่า7 ปีแล้วครับ
ส่วนที่อบต.โดนหมากมุ่นนะคะอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วคือเราก็ต้องหาข้อเท็จจริงแหละค่ะว่าไอ้สิ่งที่เจ๊ดาราเขาเปิดเผยมาเนี่ยมันเป็นไปเป็นมายังไงแล้วหน่วยงานท้องถิ่นเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่ารับรู้ไหมว่าไอ้โครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนยังไง คุณอิทธิพัฒน์ไปคุยกับคุณสฤษดิ์หินกล้ารองนายกอบต.นำแผนผังโครงการจุดผ่อนปลนการค้าชายแดนและแผนที่ดินที่อ้างอิงจากกรมแผนที่ทหารแสดงกับสื่อมวลชนเลยนะคะยืนยันว่าโครงการนี้มันมีมาตั้งแต่ปี 51 แล้วค่ะโครงการนี้ที่ผ่านมาเคยมีการก่อสร้างไปแล้วแต่ต้องหยุดชะงักเนื่องจากมีข้อพิพาทในพื้นที่หนองจานเชื่อว่าครั้งนี้ก็น่าจะหยุดไปอีกนานกว่าจะได้ข้อสรุปขณะเดียวกันชาวบ้านบางส่วนก็ยังคงเข้าไปทำนาในฝั่งกัมพูชาซึ่งเป็นที่ทำกินสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษและทางการกัมพูชาก็อนุโลมให้ทำได้ ส่วนประเด็นเรื่องกระแสข่าวการจ่ายสินบนรองนายกอบต.บอกอันนี้ไม่ทราบนะเพราะเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งเมื่อปี 65 ยอมรับว่าณตอนนี้ไม่สามารถเปิดจุดผ่อนปลนได้เนื่องจากปัญหาความขัดแย้งแต่หากในอนาคตเปิดได้ก็จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจในพื้นที่ขณะนี้ชาวบ้าน4 รายยังกังวลนะคะว่าหากมีการปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการอาจทำให้ที่ดินที่ตนทำกินถูกจัดเป็นที่ดินของรัฐค่ะ
บอกว่าทางมีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยรับเงินจากเขาไปแล้ว
โอ้นี่ไม่ทราบนะครับ
แต่คิดว่ามีไหมครับเรื่องนี้
เพราะว่ามัน เรื่องที่ว่า
ครับ
จ่ายมาแล้วให้เปิดตลาดเลยนะ
ครับ
มันก็
เหมือนว่าที่จ่ายมาแล้วให้ไปเอาเงินไปให้ชาวบ้านอะไรเงี้ยครับ
มันก็น่าจะนั่นอยู่แต่ว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องนานแล้วผมไม่ได้อยู่วงในไงมันพูดไปแล้วมันไม่มีหลักฐานเงี้ย
อ๋อ
ในความรู้สึกของปัญหาที่การที่มีการรับส่วย
ถ้าให้เปิดอันเนี้ยมัน
ครับ
ก็
พูดไม่ได้เนาะพูดไปมันไม่ได้แล้วเรื่องเนี้ยมันเปิดไม่
ตรวจสอบอะไรเงี้ย
ครับ
ได้หรอกคือด่านอะไรคือพื้นที่ตามแนวชายแดนยังมีการลุกล้ำอยู่อันนี้มันพูดไม่ได้แต่ถ้าถามว่า
ครับ ครับ
ในอนาคตหากมันมีสงบเนี่ย ถ้าถามว่าจุดนี้ถ้าเปิดดีมันก็ดีนะครับมันก็ดีนะครับในระดับพื้นที่จังหวัดหรือว่าอำเภอหรือหมู่บ้านเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็ดีชาวบ้านเขาก็โอเค
หลังจากนั้นทีมข่าวเนชั่นทีวีลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณบ้านโนนหมากมุ่นแล้วก็บ้านเปรยจานพบนะครับว่ามีการก่อสร้างถนนหนทางรองรับโครงการค้าชายแดนอย่างสมบูรณ์ทั้งถนนคอนกรีตลาดยางและเส้นใหม่นะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองเชื่อมต่อไปยังถนนสีเพนบึงสนอซึ่งปัจจุบันถูกล้อมด้วยลวดหนามแต่เจ้าของที่ดินยังสามารถเข้าไปได้นะครับคือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 61 ไทยกับกัมพูชาโดยจังหวัดสระแก้วและบันเตียเมียนเจยเคยหารือร่วมกันหลายครั้งมีทั้งผู้ว่าหัวหน้าส่วนทหารตำรวจและก็อำเภอร่วมประชุมก่อนลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ครับเพื่อให้แรงงานกัมพูชาใช้บัตรผ่านแดนเข้าสู่ระบบขออนุญาตทำงานในไทยได้อย่างถูกต้องแล้วก็เตรียมเปิดจุดผ่อนปรนชายแดนอย่างเป็นทางการนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังเคยวางแผนให้จุดผ่อนปรนเป็นเส้นทางลำเลียงผู้ป่วยข้ามแดนเพื่อช่วยเหลือด้านสาธารณสุขแต่จนถึงปัจจุบันยังไม่สามารถเปิดจุดผ่อนปรนได้นักข่าวยังพบนะครับว่าพื้นที่ที่เตรียมไว้เป็นตลาดชายแดนมีการก่อสร้างล็อกขายของโกดังสินค้าคาเฟ่ครับแล้วก็ร้านค้าแต่ถูกปล่อยทิ้งร้างไปแล้วนักลงทุนหลายรายได้รับความเสียหายโครงการต้องหยุดชะงักแม้โครงการไม่คืบหน้าแต่ราคาที่ดินกลับเพิ่มสูงขึ้นจากไร่ละ 4-5 หมื่นบาทเท่านั้นปัจจุบันตั้งราคาขายไร่ละ 400,000 ไปจนถึง 1 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ